สินค้าชัวร์มีอะไรขายบ้างที่วิจิตรภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ EP 1 ค่ะ เก้าอี้พักผ่อนสินค้าตัวใหม่ตัวนี้เลยค่ะแนะนำเก้าอี้พักผ่อนเสริม pocket spring อย่างดีโคอิทูเหมาะกับการพักผ่อนอย่างดีที่สุดราคาไม่แพงเลย ส่วนเก้าอี้อเนกประสงค์เก้าอี้รับแขกเก้าอี้บาร์เราก็มีจำหน่ายค่ะมาดูตัวนี้เลย นี่คือเก้าอี้อเนกประสงค์แคนดี้นะคะมี2สีให้เลือกค่ะมีสีขาวแล้วก็สีดำค่ะผลิตจาก PP อย่างดีนั่งสบายจะบอกว่ายืดหยุ่นดีมากค่ะรับน้ำหนักได้ 70-80 กิโลเลยทีเดียวมีพลาสติกรองที่ขาลดรอยขีดข่วนบนพื้นได้ดีเลยทีเดียว เมื่อเจอกันอีกรุ่นค่ะรุ่น HB1161 นะคะรุ่นนี้ดีมากเป็นงานเหล็กล้วนทั้งตัวรับน้ำหนักได้ถึง120กิโลเลยทีเดียวโครงสร้างเหล็กแข็งแรงค่ะเหมาะกับการใช้งานทั้งนอกอาคารและในอาคารเลยทีเดียวเรามีปุ่มรองพลาสติกนะคะกันรอยกระแทกบนพื้นค่ะที่เห็นคือสีดำแอนทริชนะคะ มาเจออีกรุ่นนะคะน้องหญิงชอบมากรุ่นนี้ค่ะ Tensco นะคะ HB13 ค่ะเวลานั่งรองรับสรีระได้ดีมากเลยน้องหญิงชอบมากค่ะแข็งแรงน้ำหนักของเก้าอี้อยู่ที่5กิโลต่อชิ้นนะคะงานตัวนี้แข็งแรงมากเลยทีเดียวค่ะสีที่น้องหญิงจับคือสีบลอนด์นะคะมาดูเก้าอี้บาร์กันบ้างค่ะที่ร้านวิจิตรภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ค่ะรุ่น HB1766 นะคะแรมสีขาวอันนี้เป็นเก้าอี้บาร์ทรงสูงค่ะนั่งสบายค่ะรับน้ำหนักดีทีเดียวเบาะและพนักพิงนะคะหุ้มด้วยผ้าสีเทานะจ๊ะโค้งเป็นเหล็กสี charcoal นะคะเหมาะกับการตกแต่งบ้านหรือคาเฟ่สไตล์ loft นะคะขนาดพอดีกับการที่จะนั่งคู่กับเคาน์เตอร์นะคะงานแข็งแรงมีพลาสติกรองที่ขาเก้าอี้แข็งแรงมากจ้ามาต่อตัวนี้ค่ะเก้าอี้บาร์ค่ะรุ่น HB171 ค่ะอันนี้จะเน้นสรีระผู้นั่งโดยตรงเลยเหมาะกับงานโชว์งานอีเวนต์ต่างๆนะคะหรือจะเป็นคาเฟ่ก็ได้ค่ะเวลานั่งจะได้เห็นจะเพิ่มความเด่นให้กับผู้ใช้งานโดยตรงเลยค่ะรับน้ำหนักได้เยอะทีเดียวค่ะ อีกรุ่นหนึ่งที่วางโชว์นะคะ รุ่นฮอปค่ะ HB 1733ค่ะเกียร์ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งตัวนะคะมีปุ่มปรับระดับตรงข้างล่างด้วยนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลนั่งสบายสไตล์ loft นะคะน้องหญิงแนะนำเลยเก้าอี้บาร์เก้าอี้คาเฟ่ recliner เรามีวางจำหน่ายที่ร้านวิจิตรภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาดูจริงๆได้ที่นี่นะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้องหญิงลาแล้วนะ บ๊ายบาย